ครับมาเอาความงามทางหน้าอีก อืมครับ เขาเจ้าเฮ็ดไว้ ความงามความงาม ของทางหลังทางหน้า ความงาม นี่เขาเจ้าก็มุงเสา มุงฉาก ห้ามนั่ง บนสะพานนาค เป็นตานั่งดีๆเนาะเพิ่นบ่ให้นั่ง ห้ามเหยียบ บ่ให้เหยียบแล้ว เพราะว่า มันเป็นขี้หินอันนั้นครับ เจ้าห้ามเหยียบ กิเลนทอง กิเลนทอง อืม สิพาเบิ่ง ปราสาทไอ้ นั่นดีครับมัน
รูปนะคะเอาจ๋า
เออ
หนึ่งสอง
ส
ยืนหลังตรงๆลูกหนึ่งสอง สวยมากค่ะ
<laughs> เยี่ยมเลย
หนูอยู่
อือฮึ
เหรอ เห็นชอบน่าจะแบบชอบโบราณคดี
เออไม่หนูไม่ชอบหนูมาเอาภาษาเฉย
อ๋อมาว่าซาเป็นมัคคุเทศก์น้อย
เมื่อวานก็ไปกับทัวร์ฝรั่ง
โอ้ยคือเก่งแท้วะ
มากับทัวร์ฝรั่ง
ฮะ
ถือกล่องถ่ายรูปเองเลยวะ
ฮ้วยมันบ่มีคนถ่ายให้ก็ถ่ายเอาจั่งซี้ล่ะ
บ้าดเก่งแท้เว้ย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 
มีช่อง YouTube ของตัวเองเหรอคะ
ผู้เฒ่ารุ่นนี้
ครับ
ชื่อช่องอะไรคะเนี่ย
ไอ้เซียงบัวหัวยุ้ม
เออเสียงบงหัวหยง โอ้ยอีพ่อเก่งแท้วะ เฮ็ดยูทูบเป็ดพร้อมว่า
ครับ เขาเจ้ามาทักทาย อืม อือฮึ เดี๋ยวเช็กเช็กนี่ก่อนเนาะบัดนี้สิพาเบิ่งไอ้นี่ สิพาเบิ่ง หอสุดท้าย